สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับมาดามอ้อนแอนนะคะ และน้องอันนี้อันนี้มองกล้องหน่อยลูกอะจุ้งจุ้งจุ้ง <laughs> ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ มองแต่หน้าแม่ โอเคค่ะ อย่ารบกวนแม่ลูก ติดแต่แห่ดอก โอเค ค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็วนกลับมาวันนี้จะพูดเรื่องใบขับขี่นะคะ ก็พอดีอ่าได้มาชมเชยสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใบขับขี่นี้นะคะ นะคะ ได้มาแล้วแต่ก็ยังไม่มีเวลาได้มาบอกกล่าวเล่าเรื่องอะไรนะคะ ไม่มีเวลามาแชร์ประสบการณ์อะไรเลย เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะ การทำคลิปไม่ใช่จะมาพูดไปเรื่อยได้เนาะ <laughs> เหรอ ก็ไปเรื่อยนิดนึงนะคะ <laughs> ก็คือว่า อืม ก็รู้อยู่นะคะว่าตัวอ้อนนะคะ ก็ได้เมาส์มอยอ่ะนะคะทำโฆษณาตัวเองไปแล้วว่าสอบทฤษฎีแค่ครั้งเดียวผ่าน วิบวับวิบวับ แต่ว่าอ้าวอันนี้ไปหน่อย <laughs> เอานี่ไปหน่อยไม่ได้แล้วลูก โอเคทำเอ่อสอบทฤษฎีครั้งเดียวผ่านนะคะ แต่ว่าพอดีสอบไอเขาเรียกอะไรภาคปฏิบัติอะนะอ่าสอบภาคปฏิบัติก็สอบไปทั้งหมดสี่ครั้ง <laughs> ถึงจะผ่านก็น้อยนิดนึง โมโหนิดนึง โกรธนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองแน่ คิดว่าตัวเองเจ๋งนะคะ แล้วก็ขับรถเป็นตั้งแต่เด็กวัยรุ่นแล้วอะตั้งแต่อายุสิบกว่าๆตั้งแต่อยู่โรงเรียน ตอนนั้นอยู่โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ ก็ขับได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะต้องช่วยพ่อแม่ขายของอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อยากที่จะขับรถไปส่งของไปรับของอะไรงี้ได้ ก็เลยได้รับการฝึกตั้งแต่เด็ก แล้วก็ตั้งแต่ขับรถเป็นมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ก็มั่นใจตัวเองระดับหนึ่งว่ากูอะขับรถโดยแบบเขาเรียกว่าอะไร จะว่าเก่งก็เก่งอยู่นะ ก็แม่ก็บอกว่าลูกมีสามคน ไออ้อนเนี่ยขับเก่งที่สุดในบรรดาสามคนแล้วอะนะ <laughs> ก็เก่งอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่เข้าตากรรมการของอ่าครูคุมสอบที่นี่นะคะ เขาบอกว่าขับโดยมีความเสี่ยงเนาะเอ่อในการสอบนะคะ ทุกครั้งเวลาเราไม่ผ่าน มันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรรายงานให้เรานะคะ ในเน็ตแล้วเราก็ไปปริ้นมาได้ในเว็บไซต์เอ่อ Trafikverket นะคะ พุงแท็กซี่นะคะ ก็เข้าไปดูในรายงานเขาก็จะมีบอกว่าเราสอบวันที่อะไรอะไรยังไงนะคะ เราก็ปริ้นออกมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราไม่ผ่านเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าเหตุผลทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบว่าการพูดคร่าวๆสั้นๆ เช่น บัคนิ่งเงี้ย เขาก็ไม่ได้บอกว่าการถอยหลังของเราไม่ผ่านเพราะอะไรใช่ไหม แต่เราก็ต้องรู้ตัวแล้วว่าให้เราไปแก้ตรงจุดนี้ แล้วก็มี gatukorsning อะไรเงี้ย สี่แยก พูดสั้นๆ แต่ไม่รู้ว่าไม่ผ่านเพราะอะไร ก็ต้องไปเดาเอานะคะ ว่าเราไม่ผ่านเพราะอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าบอกตรงๆเลยว่า นึกว่าการสอบภาคปฏิบัติจะง่ายจะหมูจะกล้วยไม่ค่ะไม่ค่ะ แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะง่าย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาขับอย่างแช่มชองที่นี่แล้ว แล้วก็เขาปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดอะนะ มันก็จะง่ายสำหรับเขาคือมันมันอยู่ในสายเลือดของเขาไปแล้ว การขับมันเป็นอัตโนมัติไม่ไม่ไม่บังคับตัวเองเหมือนอ้อนก็คือไม่ได้ขับเลย แล้วอยู่ดีก็ไปกระโดดลงสนามสอบอย่างนี้มันมันก็เลยทำให้อ่าการสอบไม่ราบรื่นครูเขามองออกค่ะครูเขาไม่ใช่โง่ค่ะครูเขาถูกฝึกโดยทางนี้โดยเฉพาะจับผิดเราโดยเฉพาะนะคะเขาจะรู้เลยว่าเราประมาทแล้วก็เราแบบไม่ค่อยชินทางอะไรเงี้ยนะเขาก็เขียนลงมาเนี่ยแหละว่าสุดท้ายอะนะ Det är viktigt att du tränar mer innan du genomför ditt nästa körprov นะคะ Välkommen åter นะคะ ก็คือว่า <laughs> มันสำคัญมากให้เธอไปฝึกเพิ่มมาอีกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เออยินดีต้อนรับการสอบครั้งต่อไปอะไรเงี้ยนะ อืม ก็เข้าใจอยู่ใหม่ๆก็สอบครั้งแรกก็ร้องไห้ ไม่ผ่านร้องไห้ ครั้งที่สองไม่ผ่านร้องไห้อีก เจอครูคนสอบคนเดิมเลย เสร็จแล้วก็ร้องไห้เสร็จไม่พอเหลียวไปถามเขาอีกว่า ฉันขับไม่ดีตรงไหน <laughs> นะคะ เสร็จแล้ว <laughs> พอถามครูไปนะคะ ครูก็เหลียวมามองหน้าทันทีว่า เธอจะทำผิดอะไรก็ได้ แต่เธอจะต้องไม่ทำผิดในสิ่งนี้ อ่า แต่ว่าเราจะมีการทำคลิปในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเรื่องราวมันยาวและละเอียดมากนะคะ ถึงบอกว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ต้องมีการเอ่อออกมาบอกเล่าแหละ อืม จะได้แบบว่าเป็นอุทาหรณ์ เป็นเรื่องที่เอ่อจะได้บอกต่อเพื่อนๆนะคะว่าไม่ควรทำสิ่งนี้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปก็คืออพอครั้งที่สองก็ไม่ผ่านก็ร้องไห้อีกวันนั้นวันนั้นร้องไห้แบบสะเทือนใจมากว่าจริงๆฉันคิดว่าจะต้องผ่านแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เป็นการสอบที่คิดว่าครั้งแรกไม่ผ่านครั้งที่สองกูต้องผ่านนาอะไรอย่างงี้นะสอบต่อกันเลยนะ เดี๋ยวจะดูนะ ครั้งแรกใช่ไหมสอบวันที่สามมีนาเสร็จแล้วสอบต่อครั้งที่สองวันที่สิบมีนา คือจองได้ก็จองต่อไปเลยอะนะ เสร็จแล้วก็ไม่ผ่านร้องไห้อีก เอาวะ ร้องไห้เป็นแบบสิบยี่สิบนาทีเลยอะ <laughs> ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้น เสร็จ ก็แบบโกรธแค้นครูคนนั้นไปเลยนะ ว่าแบบอุ๊ยครูใจร้าย กูท้องแก่ขนาดนี้มึงยังไม่ให้กูผ่านอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆไม่เกี่ยวนะคะ เราก็อย่าโกรธคุณครูเพราะว่า เขาคงเห็นแหละว่าเราไม่ผ่านจริงอะไรเงี้ยเออก็ก็ถือไปซะว่าอืม เราคงจะมีข้อบกพร่องเยอะจริงๆ เขาให้ผ่านไม่ได้นะคะ ต่อไปก็บุ๊กอีกครั้งหนึ่งก็คือ สิบแปด มีนาต่อไปเลย เพื่อว่า คิดในใจนะ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วว่ะ กูก็ขอผ่าน กูจะไหว้สานะ ไหว้สาศาลพระภูมิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้กูผ่านครั้งนี้ก่อนที่กูจะไปคลอด เพราะฉะนั้นการสอบครั้งนี้พี่อ้อนก็แบบว่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเต็ม พระมาเต็มนะคะ จัดเต็มทุกอย่าง ก้าวเท้าออกจากนอกบ้านหักขาข้างไหนมีคนแบบว่าส่งข้อความมาบอกด้วยนะ <laughs> ว่า ว่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวอะไรเงี้ยนะ อันที่แกก็แบบจัดเต็มทุกอย่าง คือกะแล้วว่า อ้ายสาธุสาธุสาธุนะคะ ขอให้ผ่านขอให้ผ่านอะไรเงี้ยนะ โอ้ยตายละค่ะ ไม่ผ่านค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ค่ะ ร้องกรี๊ดเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ จะบอกว่าครั้งเนี้ยซวยหน่อย <laughs> เจอครูที่อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ผัวก็บอกว่า เออ ครูเขาหงุดหงิดเนาะอะไรเงี้ย เป็นครูที่หงุดหงิดอารมณ์ไม่ปกติ ไม่รู้ไปโกรธกับใครมา ปกติผัวก็จะไม่ค่อยเข้าข้างนะคะ เพราะว่า ครูเขาก็จะเป็นค่อนข้างมีมาตรฐานของเขาอะไรเงี้ย แต่ครูคนเนี้ยผัวบอกเลยว่าอารมณ์เขาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แล้วพอเขามาสอบเรานะคะ ก็โดนเต็มๆเลยค่ะ ข้อผิดพลาดมากมาย นะคะ ข้อผิดพลาดมากมายนี่ ยาวเหยียด อ่านแล้วก็ใจอ่อนนะคะ ใจอ่อนเสียอกเสียใจ นะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นนอยไปเลยอะ <laughs> เป็นนอยเป็นเสียใจ เป็นโทษตัวเองว่าทำไม ทำไมฉันไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ร้องไห้ สามีก็ปลอบใจว่าห้ามร้องไห้เยอะ ห้ามคิดมาก เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเราก็อยากมีใบขับขี่ อยากทำอะไรที่มันดีๆ เผื่อที่ว่าหลังคลอด เราก็จะแบบได้ขับรถพาลูกไปเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ เราคาดหวังไว้เยอะอะนะ แต่ว่ามันพอมันไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ เราก็คือ drop ความอ่ะเสียใจลงมา แล้วก็ตั้งอยู่กับพื้นฐานของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะนะว่า เออ กูไม่ผ่าน <laughs> กูไม่ผ่าน อะไรเงี้ย เสร็จแล้วตอนนั้นก็คิดอยู่นั่นแหละว่าทำไมไม่ผ่าน ก็พยายามสอบถามข้อมูลอย่างเงี้ย จากเพื่อนจากอะไรไปนะคะ แล้วก็มีน้องสาวที่เขาสอบผ่านทั้งทฤษฎีและปฏิบัติที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ น้องสาวจริงๆของเราเนี่ยแหละ เขาก็โทรมาให้ข้อมูลเราอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ปลอบใจเรานะคะว่า มึงมันไม่ง่ายนะ กูสอบ กูสอบขับครั้งเดียวผ่านก็จริง แต่กูสอบฝึกหัดสอบเป็นเดือนเดือนให้ผัวกูเป็นครูฝึกสอนให้ด้วย ผัวกูพาไปขับในเมืองอ่ะ ทุกวันเลยมึง มึงอ่ะ มึงจะอย่าคิดว่ามึงจะนั่งเทียนแล้วมึงจะตรัสรู้ มึงจะผ่านอีบ้า โดนด่าอีกนะคะ <laughs> ไม่ผ่านจริงๆด้วยนะคะ ก็ตั้งแต่ครั้งนั้นก็จะเริ่มจะเชื่อว่า เออ ก็คนเรามันมั่นใจตัวเองมากเกินไปมันไม่ดีนะ แล้วก็ เขาอะมีมาตรฐานของเขา นะคะ จะไปโทษเขาก็ไม่ได้ แต่เรื่องเนี่ยมันจะบอกว่าเรื่องการสอบขับเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นจิตวิทยา เป็นอะไรที่ไม่ใช่เหมือนเป็นช้อยกขคงที่ว่าข้ององูต้องถูก ข้ององูจะถูกเสมอไปเนี่ยนะ แต่ว่าอันเนี้ยการสอบขับมันเป็น ภาคปฏิบัติใช่ไหม มันอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย หรือว่าอะไรยังไง หรือว่าทุกอย่างมันเป็นแนวความคิดเป็น คำตอบของครูอ่ะ มันเป็นการตัดสินใจของครูคนนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีทริค บอกให้ทีหลังเนาะว่าทำยังไงที่จะให้ครูอรุ รู้สึกอารมณ์ดีไปกับเราและเห็นว่าเราไม่เครียดนะคะ แล้วก็อาจจะให้เราผ่านได้ง่ายๆนะคะ หนู <laughs> หนึ่งเราจะต้องไม่เครียดนะคะ สอง เหมือนกับตอนที่เราสอบขับมันจะมีแบบขับไปเรื่อยๆ แล้วครูก็จะแบบอ่ะ ปรับแอร์ให้หน่อยเนี่ยร้อนร้อนเท้า <laughs> ร้อนเท้า เธอก็ต้องปรับให้ถูกนะว่าตรงไหนให้แอร์มันลงเท้าเยอะๆ หรือว่าฉันร้อนเท้าด้วยแล้วก็ร้อนตัวด้วย ก็จะต้องปรับไปที่มันเป็นช่องที่แอร์ออกมาทั้งข้างหน้าด้วยและข้างเท้าด้วยอะไรเงี้ยทำให้มันถูก พร้อมไปกับการขับรถโดยที่ไม่เสียสมาธิ <laughs> นะคะ แล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบ โอ๊ยเหงา อยากฟังเพลง ปรับช่องเพลงให้หน่อยคันนี้ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเวลาเราขึ้นไปในรถ ก่อนขับเลยเราต้องสำรวจเลยว่ารถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันใช่ป่ะ แต่มันก็จะคล้ายๆกันแหละ อ่ะ ที่ปรับน้ำน้ำฝนอยู่ตรงไหน ใช่ไหม ตรงนี้เขาอ้อนเจอเลย อ่ะ กระจกหลังมันสกปรกอ่ะ ก็ขับขับอยู่นะ กระจกหลังสกปรกอ่ะ เช็ดหน่อยปัดหน่อยอะไรเงี้ย โอ้ตายละ <laughs> พอดีกูสำรวจมาแล้ว กูรู้เลย อันปุ่มนี้ทริคอะไรเงี้ย ก็ผ่านตรงนั้นก็ผ่านเนาะ เสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งก็โดนเรื่องนี้แหละ เรื่องปรับแอร์ว่าร้อนเท้า ปรับให้แอร์ลงเท้าเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ต้องปรับให้ได้นะคะ แล้วก็มันมีบางคนก็เจอแบบว่า เอ่อ เสียงเงียบอะอยากฟังเพลงอะไรเงี้ย ก็ต้องปรับให้ถูกว่าวิทยุอะไรปรับตรงไหนนะคะ เสร็จแล้วมันมีอีกเอ่อบางทีนะคะ คุณครูแกล้ง อย่าว่าว่าเขาแกล้งเลย เพราะว่าบางคนซวยเจอนะคะ ขึ้นมานั่งบนรถปุ๊บ เราต้องคาด belt ใช่ไหมคะ คาด belt เสร็จก็สำรวจ belt ตึกตึกตรงข้างตรงตรง belt นะคะ ว่ามัน ตึกตึกเนี่ยทำให้เขาเห็นว่าเออเราสำรวจแล้วว่า belt มันโอเคอย่างเงี้ยตึกตึกตรงนี้นะคะ <laughs> ตรงสาย มันจะมีวิธีอยู่ก็ไปไปเรียนรู้กันมานะคะ ตึกตึกของเราเสร็จก็ต้องเหลือบไปดูว่าคุณครูคาด belt ด้วยหรือเปล่า ถ้าเราไม่ดู แล้วคุณครูเขาแกล้งไม่คาด แล้วเราออกรถไปผิดค่ะ ข้อนี้ผิดนะคะ ก็อาจจะไม่ผ่านได้ เพราะว่าความรับผิดชอบของคนขับต้องรับผิดชอบเอ่อชีวิตของผู้โดยสารด้วยนะคะ เอ่อแล้วก็เนี่ยเราก็ต้องดูถ้าคุณครูไม่คาดคุณครูแกล้งไม่คาดเราก็ต้องบอกว่าคุณครูคาด belt ด้วยค่ะอะไรเงี้ยต้องบอกคุณครูนะคะ แล้วก็เอ่อมีอะไรอีกเนาะ ก็มีจริงๆมีเยอะบอกแล้วว่ามีเยอะมีละเอียดมากนะคะ แล้วก็ เอ่อพอโอ้โหเมาส์มอยเยอะมาก <laughs> ต่อไปนะคะ การสอบครั้งที่พอพอเอ่อผิดหวังเสียใจนะคะ จากการสอบครั้งที่สามก็ปรับตัวปรับใจนะคะ แล้วก็ไปคลอดลูกด้วยความสบายใจนะคะ เสร็จแล้วก็เอ่อ เออศึกษาไปด้วยว่าเราทำผิดอะไรอะไรอะไรไปนะคะ เสร็จแล้วน้องสาวก็บอกว่าต้องให้ผัวมาเป็นครูฝึกให้นะคะ แล้วก็เลยเอ่อพยายามปรับปรุงตัวเองเรื่อยมานะคะ เสร็จแล้วก็ ค่ะต่อนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยขอประทานอภัยนะคะ เพราะว่าเมาส์มอยมาเยอะเลย แล้วก็จะรีบจบแล้วค่ะ เพราะว่า มันยาวเกินไป <laughs> นะคะ ต่อด้วยเอ่อการสอบครั้งที่สามนะคะ ก็คือรู้ตัวแล้วว่าผิดพลาดคือไม่ชินกับถนน แล้วก็มีข้อผิดพลาดมากมายในเวลาที่สอบแค่ สามสิบถึงสี่สิบห้านาทีนี้นะคะ มัน ถึงมันจะดูมีนิดเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ที่สำคัญมาก ในช่วงเวลาที่เราไปสอบให้ถือว่าเป็นช่วงวินาทีความเป็นความตายความผ่านไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าถ้าเราคิดมากเกินไปเราก็จะกลายเป็นคนเครียด เพราะฉะนั้นให้เราปล่อยวางด้วย แล้วก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันราบรื่นนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะผ่านนะคะ อาวกมา <laughs> พูดเยอะอะ <laughs> นะคะ ก็คือการการหลังจากการสอบครั้งที่สามก็ รู้ว่าผิดพลาดตรงนี้นะคะ ก็ให้ผัวไปสมัครเป็นครูฝึกสอนนะคะ เราเราก็ไปได้โรงเรียนใกล้บ้านนะคะ ที่ไม่ใช่โรงเรียนเดิมนะคะ ก็ขอให้เขา สอนให้เราหน่อย เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ มันก็จะเวลาไม่มี เสร็จแล้วเวลาของอ้อนก็ใกล้หมดแล้วนะคะ ก็เลยขอเขาเป็นพิเศษว่าขอสอนให้เราหน่อย ก็เลยได้ จ่ายค่าสมัครไปคนละสามร้อยโครนนะคะ แล้วก็ สองคนก็หกร้อยเนาะ ครูครูฝึกก็คือผัวไปด้วย แล้วก็ตัวเราไปด้วยนะคะ สองคนไปนั่งเรียนกัน รู้สึกจะกี่ชั่วโมงอ่ะ <laughs> จำไม่ได้ ชั่วโมงสองชั่วโมงเองมั้ง ก็ไม่นานเนาะ ก็ฟังเขาบรรยายไปเนาะว่าอะไรที่เป็นข้อสำคัญมั่งนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะเราก็ฟัง แต่เราไม่เข้าใจทั้งหมดนะคะ <laughs> เราก็เออฟังฟังฟังไป เสร็จแล้ว มาดามออนแอนนะคะ จะทำเป็น อี พี ต่อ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 มาให้ ช่วยกดติดตาม ติดตามกันไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปใหม่ออกมาเรื่องการขับเนี่ยแหละค่ะ สอนเรื่องการขับโดยเฉพาะ เพราะว่ามันสำคัญ แล้วก็มันละเอียดอ่อนนะคะ ก็ต้อง เอ่อจะบอกเพื่อนๆเลย อยากให้เพื่อนๆผ่าน เพราะว่าเพื่อนๆบ่นกันเยอะนะคะ ว่าทำไมไม่ผ่าน เหมือนจะผ่านแต่ไม่ผ่านเนี่ย <laughs> นะคะ ก็จะถือว่าเออเราจะช่วยกันนะคะ คนไทยช่วยกันค่ะ เสร็จแล้วพอไปอบรมเสร็จเราก็ ในระหว่างที่ไปไปอบรมเราก็รู้คร่าวๆแหละว่ามันควรจะเป็นยังไง เสร็จแล้วเราก็ได้มีการไปให้ผัวนะคะ นั่งข้างเราใช่ไหม แล้วก็เราเป็นคนขับเนี่ยนะ Övningskör นะคะ ก็ สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเลย อันบอกเลยคือเราจะได้คุ้นชินกับถนนที่เราจะไปสอบ เพราะไม่งั้นเราก็จะตื่นตระหนก จะมีแค่บางคนที่สามารถผ่านได้โดยการที่กูไม่คุ้นชินก็ได้อะไรเงี้ย เก่งมากค่ะปรบมือ <laughs> แต่ว่าสำหรับบางคนก็คือมันประหม่า มันอาจจะผิดพลาดตกใจ เออทางนั้นทางเลี้ยวทางนู้นทางนี้ คือไปค่ะไปเลย ถ้าเราจะเลือกสอบเมืองมูร่านะคะ อย่างนี้เลือกสอบเมืองมูร่าใช่ไหม ก็ไปหัดขัดขับสอบในมูร่า หลังจากที่เราไม่ผ่านมาสามครั้งแล้ว เราก็จะรู้ว่าคุณครูมันจะไปเส้นไหนมั่งนะคะ ก็จะรู้มั่งแหละ แต่ครูเขาไม่ไปเส้นเดิมนะ เป๊ะนะคะ แต่จะคล้ายๆใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมีคลิปออกมาอีกว่าอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญในการสอบเนาะ เดี๋ยวมันจะบอกให้เรื่อยๆ <laughs> สัญญาว่าจะทำให้เพื่อนๆทำเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ต้องดูแลลูกไปด้วย อันนี้ดื้อมากนะคะ <laughs> นะคะ ก็วกมาต่อก็คือ ที่ไหนบ้างที่ เอ่อ เรา เราเวลาเราขับไปเราก็จะรู้ อ๋อ ตรงนี้นี่หว่าที่กูเคยขับมาตรงนี้ที่เป็นข้อผิดพลาด เราก็ถามผัวเราไปได้เรื่อยๆนะคะว่า เออฉันขับอย่างนี้ถูกหรือยัง ฉันออกไปอย่างนี้ช้าไปไหม ฉันเลี้ยวอย่างนี้ถูกไหม ฉันทำอย่างนี้ ถามไปทุกอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ จนหัวเรามันจะคุ้นชินไปเอง คือบอกเลยว่า ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมละลายพฤติกรรมให้ได้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นไปสอบยังไงก็ไม่ผ่านค่ะ มันจะมี เอ่อ การการขับแบบประเทศประเทศไทยเอามาปนเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ <laughs> อีนี่หัวไวมาก คือกูรู้แล้วจะซิกแซกไปทางไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องลุง ลุงก็คือเบาๆสบายๆนะคะ เดี๋ยวจะมีทริปบอกให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็พอหลังจากได้ไปหัดขับสัก สาม สี่ ห้ารอบแล้วนะคะ เอ่อก็ดีขึ้น แล้วประกอบกับ จริงๆจองสอบไว้แต่ว่าหมดเวลาของที่เขาบอกว่าหกเดือนนะนะหมดเวลาเกินไปแต่ก็จองไปงั้นแหละเพราะว่าคุณครูบอกว่าไม่มีเวลาสอบให้เลยนะคะก็จองไปงั้นแหละก็คือแต่ในใจก็คิดแหละว่าถ้าไม่ได้กูไงกูก็ต้องเอาให้ได้อะใบขับขี่อะนะ ก็จองไว้ก่อนแต่ว่าก็หมั่นเข้าไปดูในเว็บไซต์ของอ่า ว่าให้จะดอก ของของกรมการขนส่งเขาเรื่อยๆนะคะ เว็บไซต์ Trafikverket พุงแท็กซี่นะคะไปทุกวันค่ะวันละหลายๆรอบเหมือนที่เขาบอกเพราะว่าโทรไปอ่ะก็เปลืองค่าโทรศัพท์นะคะเขาก็ตอบกลับมาว่าให้ไปดูในเน็ตเพราะว่ามันเหมือนกันนะคะดิฉันก็โทรไปอ่ะใหม่ๆก็โทรไปหลายวันค่ะหลังๆมันก็ไม่ไม่โทรแล้วดูในเน็ตเอาเองนะคะ มีเคล็ดลับมาเขาบอกว่าให้ดูก่อนแปดโมงเช้าไม่แน่ใจว่าจะจริงไหมนะเพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลอัปเดต แต่ที่จริงบางคนเขาว่ามันก็อัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วนะก็ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะมีคนที่ยกเลิกตอนกลางคืนแล้วมาอัปเดตตอนเช้าอะไรเงี้ยให้เข้าไปดูตอนก่อนแปดโมงเช้าจะมีอาจจะมีคิวที่ว่างส่วนตัวอ้อนนี่พอดีดูตอนกลางวันเที่ยงๆอะไรเงี้ยมันก็ได้ แต่ว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรอะ กฎของอ่าการจองนี้นะคะคือเราสามารถยกเลิกก่อนสอบได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องเสียค่า ค่าบุ๊กใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ยกเลิกก่อนนั้นเราก็ต้องจ่ายเงินเขานะคะ ก็คือถ้าเมื่อกฎมันเป็นอย่างนี้เสร็จ มันก็เลยจะชอบมีคนมาเหมือน off book อะค่ะมายกเลิกก่อน ก่อนเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาดูวันนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะมีที่ว่างอะคือพรุ่งนี้อะไรเงี้ย มันจะแบบกระทันหันมากเพราะฉะนั้นน้องถึงบอกว่าในระหว่างที่เราว่างให้ไปหัดขับหัดขับไว้เลยหัดขับไว้เลยอะไรที่เราไม่เก่งก็ไปหัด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 ไว้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนอ้อนอะเข้าไปดูทุกวันเข้าไปดูทุกวันปุ๊บมีพรุ่งนี้ให้ไปสอบที่โมราอ่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รอคอยจากฟ้ามานานแสนนานนะคะเพราะว่าไปดูทุกวันทุกวันก็มีอยู่ ที่เขาว่างแต่มันเป็นเมืองอื่น เนี่ยต้องไปโบรเนสอะไรเงี้ย แล้วก็ขับรถไป สามสี่ ชั่วโมง แล้วก็ตอนแรกว่าจะเอาแล้วนะ เพราะว่ามันเหมือนไม่มีทางเลือกอะ่ะ ไม่อยากให้เอ่อ theory ของเราที่สอบผ่านให้มันหมดอายุอะ่ะ กลัวมาก <laughs> กลัวการสอบ theory มาก เพราะว่ารู้ตัวเลยว่าฟลุกผ่านอะไรเงี้ยนะ คือไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากูเก่ง กูเจ๋งแล้วกูผ่าน แต่ว่าถือว่าเป็นความฟลุกและดวงดีของการกรอกข้อการข้อสอบถูกด้วยอะเนาะ ก็คือเออเลยเลยรู้ตัวว่ากูจะไม่มีทางให้มันผ่านไป กูจะต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วก็ในที่สุดฟ้าก็ประทานให้เรา พรุ่งนี้มีการสอบขับที่มูรานะคะ เมืองที่เราอยู่โดยที่เราไม่ต้องขับไปไกลนะคะ เราก็เลยรีบเอาเลยค่ะ รีบเอารีบคว้าไว้เลยนะคะ โอกาสนี้ก็เลย off book อันเก่าแล้วก็จองอันใหม่ทันทีเลยนะคะ แล้วก็พออย่างนั้นเสร็จปุ๊บเย็นนั้นก็ไปลองอีกนะคะ เสร็จแล้วไปลองขับอีกวนวนวนไปอีกนะคะ จนมั่นใจใน step หนึ่งแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตอนเช้ามาก็ก็คุยกับโรงเรียนสอนขับรถไว้นะคะ เขาก็จะมีแบบให้เราไม่ตื่นเต้นเกินไปใช่ไหม ให้เราไปสอบขับกับคุณครูอีกหนึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็รอว่างให้ไปสอบขับจริงๆหนึ่งชั่วโมง อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไม่ตื่นเต้นเกินไป วันนั้นก็ดวงดีนะคะ ได้เส้นทางเดียวกันกับที่สอบเลย ก็เลยเออแบบถือว่าดวงดีหน่อยอะเนาะ เหมือนมันจะไม่ตื่นเต้นเกินไป เสร็จแล้วก็ good luck ค่ะ good chance นะคะ ก็ผ่านได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตบอกเพื่อนๆวาวอนใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์เมาส์มอยเก่งนะคะ ช่วยกด subscribe ติดตามข้างล่างนี้ให้ด้วยนะคะ ที่เป็นสีแดงๆนะคะ subscribe หรือว่าภาษาภาษาไทยก็จะบอกว่าติดตามนะคะ แล้วอ้อนจะพยายามทำคลิปดีๆ น่ารักน่ารักนะคะ ของอ้อนและอันนี่นะคะ <laughs> ไว้ท่านผู้ชมนะคะ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์และช่วยเหลือเพื่อนๆที่อยู่สวีเดนนะคะ แล้วก็มีคลิปอื่นๆอีกการทำอาหารหรืออะไรๆนะคะ ก็ขอเพื่อนๆ ช่วยติดตามด้วยนะคะ ยอด subscribe น้อยมาก <laughs> ขอบพระคุณที่รับชมมาเนิ่นนานแสนนาน สัญญาว่าจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Hej då ลูก Hej då.